ครับอาชาดากับอาชัดผมเคารพนับถือนะครับ ถือว่าท่านชาดาเป็นคนมีบารมีและเป็นคนจริงคุณพ่อแม่พี่น้องเขาโดนฆ่าเขาก็สู้ชีวิตมาอะไรมานะครับ ครับอาชาดากับอาชัดผมเคารพนับถือนะครับ ท่านชาดาท่านรัฐมนตรีชาดารู้จักกันมาตั้งนานนมแล้วครับนะครับรู้จักกันมานานนมแล้วแล้วก็ ผมถือว่าเป็นพี่เป็นน้องที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเป็นงานศพคุณพ่อผม งานศพคุณแม่ผมงานศพน้องผมท่านชาดาก็ ไปเป็นประธานงานสวด คนเราเป็นญาติพี่น้องกัน ไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลก็ถือว่าไม่ใช่ญาติ คนเราเป็นพวกกันไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นเพื่อนกันไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ถือว่าไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่พวก แต่ท่านชาดาดีกับผม นะครับไม่ว่าผมจะตกระกำลำบากชีวิตคนมีขึ้นมีลง นะครับ ยามผม พ่อผมเสียชีวิตท่านชาดาก็เป็นประธานงานศพ ให้ นะครับประธานสวดศพให้แม่ผมเสียชีวิตท่านชาดาก็ไปเป็นประธานสวดศพให้ น้องผมถูกโจรปล้นฆ่าท่านชาดาก็เป็นประธานงานสวดศพให้ วันพระราชทานเพลิงศพก็ไป คนอย่างนี้ไม่ถนอมน้ำใจไม่สงวนไม่คบดีกว่าไปคบไอ้พวกหลอกลวงขี้พืชนะครับยามมีอำนาจก็แอ๊กอวดยามตกอับก็นั่น ผมถือว่าต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่เรื่องลึกซึ้งมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับถือว่าท่านชาดาเป็นคนมีบารมีและเป็นคนจริงคุณพ่อแม่พี่น้องเขาโดนฆ่าเขาก็สู้ชีวิตมาอะไรมานะครับ ตอนผมยังรับราชการมีอำนาจวาสนา ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คือท่านชาดาเขาจะมีพวกเยอะ เขาจะบรรจุบัญชี ท่านชาดาอยู่เรื่อยผมบอกผมรับอาสาไปเช็คให้ผมไปถามข้าราชการ ในจังหวัด อุทัยธานีทั้งตำรวจทั้งข้าราชการอื่นเนี่ยไปถามนอกรอบไม่มีใครว่าท่านชาดาไม่ดี นะครับแต่ ไอ้คนภายนอกหรือเรื่องการเมืองผมไม่เกี่ยวการเมืองผมไม่ได้เล่นการเมืองแล้วก็ ไม่เอานะครับ ก็ต้องมองกันแต่ถ้าไปมองลับหลังแล้วคนก็ส่ายหน้าแย่อย่างเงี้ยมันก็นั่นแต่ว่าตัว ท่านชาดาไม่ได้มีปัญหาอะไรบางทีลูกน้องก็กลางบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องดำเนินการจัดการกันไปนะครับลูกน้องผมก็เหมือนกันใครจะอ้างว่าเป็นญาติผมหรือลูกน้องผมเนี่ยไปกลางทำผิดกฎหมายก็ให้จับกุมกันไปนะครับ ส่วนอาชัตเตาปูนเนี่ยเคารพนับถือท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือนะครับ ผมไม่ได้ไป มีบทบาทที่จะต้อง ไปสัมผัส กับท่านชัดนะแต่ถือว่าเป็นคนนักเลงนะครับ เบื้องหลังลึกซึ้งกันนะครับวันนั้นผมก็มัวไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าวันเกิดพี่ชัดครับ
เขาเชิญท่านไปวันเกิดนะคะปีหน้า
ผมไม่รู้ครับพี่ชัดครับกราบขอโทษด้วยครับพี่ชัด <laughs> กราบขอโทษด้วยจริงๆคือ เวลาคนโทรมาเป็นเบอร์ที่ผมไม่ได้บันทึกเนี่ยผมไม่กล้ารับ ผมไม่กล้ารับ แล้ว ผมกลัวเป็นนักข่าว โทรมาเชิญผมไปออกรายการช่องนั้นช่องนี้นี่จากใจจริงเลยนะ ผมก็เลยไม่รับเลยไม่รับเลยนะครับไม่รับเบอร์ใครเว้นแต่เบอร์ที่ผมบันทึกเข้าไว้นะครับแล้วก็ ไอ้ซิมโทรศัพท์ผมเนี่ย เขาบอกว่ามันหมดอายุเป็นซิมเก่าผมใช้เบอร์นี้มาเป็น 10-20 ปีแล้วนะผมไม่ได้เปลี่ยนเบอร์นะฮะ เขาก็บอกให้ผมเนี่ยไปอัปเกรดเบอร์เพื่อเป็นซิมรุ่นใหญ่ๆอ่ะเป็นซิมรุ่นเล็กๆอ่ะ พอเขาเอาไปอัปเกรดโทรศัพท์ผมยังใช้เครื่องเก่าอยู่นะ ปรากฏพอไปอัปเกรดที่ศูนย์ AIS เบอร์หายหมดเลยครับเบอร์หายหมดเลยเหลือแต่บางส่วนที่มันบันทึกในซิมแต่ที่บันทึกในเครื่องอะไรเนี่ยมันหายหมดเลย เบอร์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมบันทึกเข้าไว้เนี่ยก็ แม้แต่เสียชีวิตไปแล้วผมยังบันทึกเบอร์ไว้เลยคุณแม่ผมเสียชีวิตไป 7-8 ปีผมยังบันทึกเบอร์ไว้เลยนะฮะ จะเป็นคนอย่างเงี้ยครับก็ต้องกราบขอโทษพี่ชัดนะมาไม่นั้นไปแล้วครับไปแล้วเจอพวกเยอะ
เขาบอกปีหน้าให้ท่านไปเขาบอก
<coughs> ครับคือไปก็เจอพวกซีซีกันนะท่าน พี่ตุ๋ยรัฐมนตรี รองนายกหรือรัฐมนตรี พลังงานอย่างเงี้ยท่านหัวหน้าพรรครวมไทยรักษาชาติที่เห็นนะ รัฐมนตรีเฮงพี่เฮง สุชาติ นะครับแล้วที่เห็นก็มีท่านรัฐมนตรีชาดา ไปงานไหนที่มันเจอพรรคพวกกันก็คุยสนุกสนานเฮฮานะฮะ ผมก็เป็นคนอย่างเงี้ยพวกกันก็บอกพวกกันนะครับ ส่วนการเมืองใครจะยังไงอะไรยังไงก็ผมไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะผมไม่เล่นการเมืองอะไรกับเขา
มี FC เชียร์ให้เป็นสสครับ
โอ้ยไม่เอาแล้วครับคือ เป็นสสเนี่ยอย่างนี้ครับ
ยังเอากลับบ้าน
หนึ่งอย่าไปคิดว่า สมมุติว่าผมเนี่ยลงสมัคร ท่านคิดหรือว่าผมจะได้ ถ้าผลคะแนนออกมามันได้แค่2เสียงคือผมกับครอบครัวผมเลือกแล้วมันไม่ต้องเอากระปี๊บขุมหัวเลย นะเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปประเมินตัวเองว่าดีว่าเด่นแล้วก็จะได้เราไม่ได้เหนือคนอื่นแล้วครับมาก็ใช้ชีวิตแบบชาวบ้าน จากใจเลยนะเป็นชาวบ้านเนี่ย เป็นชาว ผมพูดเปิดใจเลยนะ ผมรับราชการมาตลอดชีวิตตั้งแต่อายุ18ปียันอายุ60ผมอยู่ในกรอบวินัย ทรงผมก็ต้องตัดให้เท่านี้นะครับมีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็มีอะไรโดน คนนั้นสอบผู้บังคับบัญชาสอบโดนปปปสอบปปชสอบ ตอนนี้ผมมาเป็นชาวบ้าน ไม่มีใครมาสอบผมได้แล้ว ผู้บังคับบัญชาผมก็ไม่มี นะครับไม่ไปเกี่ยวกับปปชปปทอะไรกับเขาแล้วนะครับ ไปเป็นสส ไปทำผิดพลาดหรือไปเป็นรัฐมนตรีไปทำผิดพลาดเข้าคุกกันก็รัฐมนตรีอยู่ในคุกกี่คนแล้วตอนนี้ ถ้าผมพอพานออ่างรู้จักพอเนี่ยผมก็มีความสุขแล้วผมมาเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยและ สิ่งที่ภูมิใจคือตอนเนี้ย ผมมาไลฟ์สดก็มีคนดูผมนะเวลานี้ดูเท่าไหร่ละ 5,400 อ่ะ ขึ้นอันดับดาวรุ่งอันดับที่30แล้วคนกดใจให้ตั้ง8 ล้านอ่ะ8อะไรวะเนี่ย กี่นั่นน่ะดูดิ อะไร
ถูกใจใช่ไหมครับ
ไอ้คนถูกใจเนี่ย
55,000
ไม่ใช่อ่ะกู
552.9K
552.9K ก็5552ก็500,000กว่ามั้ง
558
552.9
559
ฮะ
559 มันขึ้นตลอด
559จุด
มันขึ้นตลอดฮะ คือ ไอ้อย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้
ณเวลาเนี้ยผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่งเป็นประชาชนเต็มขั้นเป็นประชาชนเนี่ย ผมไม่ต้องไปโดน ใครมาสอบไม่มีใครมารังแกผมตำรวจก็บอกพิทักษ์รับใช้ประชาชนทหารก็ดูแลประชาชนข้าราชการฝ่ายปกครองก็บอกบริการประชาชน ก็กูเป็นประชาชนให้แม่งสบายสักทีสิไหนบอกว่าจะรับใช้ไงปฏิญาณตนนะครับแล้ว ถ้าพบความไม่ดีในบ้านในเมือง ผมก็ออกมาไลฟ์อย่างเงี้ยเป็นพยานหลักฐานทำเหมือนท่านชูวิทย์เหมือนท่านอัจฉริยะ หรือท่าน อะไรผมก็พรุ่งนี้เดินทางไปที่ปปชยื่นปปชได้ว่ากระทรวงนั้นทำผิดกระทรวงนี้ทำผิดนะครับแล้วก็ไปยื่นฟ้องศาลได้ยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้ในฐานะผมเป็นประชาชนคนไทยที่เสียภาษีคนหนึ่งผมว่าตรงเนี้ยผมน่าจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากกว่า ประกอบกับหนึ่งฐานข้อมูลผมจะแน่นเนื่องจากทำฝ่ายสืบสวนสอบสวนมาตลอดชีวิตไม่ใช่ไปร้องเพ้อเจ้อ ร้องแล้วต้องให้น็อก ร้องแล้วต้องให้ตายอ่ะนะฮะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรผมก็มาไลฟ์สดอย่างเงี้ย ไปบอกเลยว่าผมพดอย่างนี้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 นะครับหน่วยที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการด้วยผมว่าตรงนี้จะมีประโยชน์กว่านะครับถ้ายังรับราชการ สมมติผมไปเป็นสส พอผมจะพูดเดี๋ยวหัวหน้าพรรคผมก็บอกเอ้ยคุณเรวัช หยุด ผมก็เป็นคนมีระเบียบวินัยอ่ะ เฮ้ยคุณเรวัชหยุดนะอันนี้พวกเราอันนี้พรรคเราอันนี้ผมไม่มีพรรคดีกว่าอีกนะครับมีแต่พวก อย่างนี้สะใจกว่านะ
ตอนนี้600,000กว่าแล้วครับ
ฮะ
600,000กว่า FC บอก
อะไรนะ
600,000 กว่าแล้วครับ
600,000 กว่าแล้ว
ครับ
ดาวรุ่ง24อะค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมเห็นใจ FC นะครับเวลาผมไลฟ์ทีเนี่ยโอ้โหกดกันมือไม้หงิกหมดเลยมาเนี่ยไม่ฟังเลยกดเนี่ยมา <laughs> เครื่อง แต่ดีกดอย่างเงี้ยนิ้วจะได้ไม่ล็อก นะ
FC ขอคำคมหน่อยครับ
คำคมเนี่ยผมคิดกับเขาไม่ได้ละครับนอกจากหลุดไปจากใจ นะฮะแล้วก็ใครก็เอาไปตัดไปต่อก็ไม่รู้นะฮะมันก็ไม่มีคำคมนะครับ เวลาลุ่งเนี่ยอย่าไปเหลิงเวลาลงอย่าไปท้อ นะครับลุ่งอย่าไปเหลิงเวลาลงอย่าไปท้อคนเรามีวิบากกรรมด้วยกันทั้งนั้นนะฮะ มันเห็นสัจธรรมชีวิตหลายๆอย่างนะครับ เมื่อวาน วันศุกร์มั้ง วันศุกร์ขับรถมา วันศุกร์ขับรถออกมา จะไปบรรยายที่ เขาเรียกอะไร กรมอุตสาหกรรมทหารทั้งทหารเขาเชิญผมเชิญไปบรรยายเกี่ยวกับอาวุธปืนและกระสุนปืน เชิญพวกร้านค้าอาวุธปืนในสนามยิงปืนโรงงานผลิตกระสุนปืนมาแล้วคณะนายทหารไปผมก็ไปบรรยาย ก็ได้เจอท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กอ่ะ เดินอยู่คนเดียว ผมก็เอ้าได้โจ๊กไงเนี่ยบอกโจ๊กไปไหนผมก็ทักตามภาษาพี่ เขาเดินคนเดียวครับไม่มีนายตำรวจติดตามไม่มีเมื่อก่อนก็โอ้โหไปไหนก็จะมีนายตำรวจติดตามล้อมหน้าล้อมหลังนะ ตอนนี้ท่านโจ๊กเดินคนเดียวใส่กางเกงขาสั้นเดินบอกโจ๊กจะไปไหนบอกไปตัดผมครับ บอกเอ้าแล้วมึงมาทำไมมาเดินคนเดียวอ่ะ บอกไม่เป็นไรครับพี่ ผมก็พบสัจธรรมชีวิตนะตอนท่านโจ๊กรุ่งเรืองก็คนล้อมหน้าล้อมหลังแทบจะเดินต้องแหวกทางอ่ะแต่ตอนนี้ท่านเดินคนเดียว ผมเป็นพี่ไงเป็นพี่ ก็บอกอ้าวมาไงคนเดียววะที่จริงก็น่าจะมีลูกน้องหรือในเวรหรือผู้ช่วยในเวรตามมาส่งนะท่านโจ๊กก็ไปตัดผมบอกผมไม่ตัดผมครับพี่ใส่เสื้อยืดคอกลมตัวกางเกงขาสั้นนะ และเห็นข่าวออกว่าอ๋อท่านจะไปบวชที่อินเดีย บอกว่า เวลาขึ้นอย่าไปเหลิงเวลาลงอย่าไปท้อ คนเราแล้วแต่ผลบุญในอดีตชาติและชาตินี้ที่จะทำ คิดดีตั้งใจดีอโหสิ นะก็ให้กำลังใจน้องไปนะครับก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อคืนว่าท่านจะไปบวชที่อินเดียนะ ก็คงไม่อยากให้ใครตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับมา